การที่จะเป็นมหาอำนาจให้ได้เนี่ยไม่ใช่เป็นปัญหาเกี่ยวกับอาวุธหรือทหาร มันเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ สงครามขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจครับแนวโน้มเงินเยนอ่อนค่าไปเรื่อยๆ และมีแนวโน้มจะอ่อนค่าไปจนไม่มีที่สิ้นสุดหรือเปล่า ตอนนี้ภาษีแวตอยู่ที่ 10% ขึ้นมาตลอดเวลานะตอนนี้ไม่รู้จะขึ้นอีกหรือเปล่า คนญี่ปุ่นจะทนไหวหรือถ้าดอกเบี้ยขึ้นภาษีก็ขึ้นนะฮะญี่ปุ่นควรจะเลือกเส้นทางไหนทำยังไงจะให้ญี่ปุ่นกลับมาเป็นเจ้าเทคโนโลยีได้ เป็นสิ่งที่นโยบายทากาอิจิจะต้องทำอุตสาหกรรมการเงินโลกที่ญี่ปุ่นจะต้องต่อสู้ต่อไป เพราะเหตุผลก็คือเงินเยนมีปัญหาครับมันก็เลยดูแล้วมันก็เลยยังซับซ้อนสับสนอยู่ว่าแล้วตกลงเงินมันจะอ่อนหรือเงินจะแข็ง เพราะการที่มีเยน carry trade เนี่ย KOK จากลิสซิ่งกสิกรไทย เช็คก่อนโอเคก่อนรู้วงเงินพร้อมออกรถได้จริงที่โชว์รูมทั่วไทย สมัครง่ายทำเองได้ทุกที่ รู้ผลไวสนใจสมัครเลย ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ สงครามจีนญี่ปุ่นไม่เกิดขึ้นครับ แต่ว่ามีความขัดแย้งบางประการที่เราจะต้องคุยกันวันนี้ครับว่า หลังจากที่โตเกียวมีแผนติดตั้งขีปนาวุธที่เกาะยูนากุนิโดยติดตั้งขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแบบพิสัยกลางเนี่ยเป็นสิ่งที่โฆษกกระทรวงกลาโหมจีนย้ำว่าไต้หวันคือเรื่องภายในของจีนหากญี่ปุ่นเขามาล้ำเส้นได้ครึ่งก้าว ผลลัพธ์จะต้องรุนแรงแน่นอน ข้อความที่ส่งออกมานี้เป็นข้อความที่ ไม่แปลกใจนะฮะเพราะเหตุผลก็คือมันมีความขัดแย้ง มาตั้งแต่วันที่ซานาเอะมารับตำแหน่งเนี่ยสีจิ้นผิงก็ไม่ได้แสดงท่าที หรือสารความแสดงความยินดีเลยครับโฆษก กระทรวงต่างประเทศจีนขัวเจียคุนได้กล่าวว่าได้ดำเนินการธรรมเนียมทางทูตอย่างเหมาะสมแล้ว ก็คือไม่ส่งสารแสดงความยินดี แต่ในอดีตเนี่ยจีนเคยส่งสารแสดงความยินดีของนายกคนใหม่นะ3 คนนะครับ ก็คือสุงะโยชิอิเดะ คิชิดะฟูมิโอะอิชิบะชิเงรุ3 คนนี้ค่อนข้างจะมีท่าทีที่อ่อนโยนกับจีนกว่าคนอื่นๆนะครับ แต่ซานาเอะนี่แข็งกร้าวมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกเป็นลูกน้องอาเบะ มาเป็นอย่างต่อเนื่องนะครับ เหตุการณ์เลยเกิดขึ้นมี กรณีปะทะทางตึงเครียดของทางการทูตช่วงที่ผ่านมาคือประเด็นไต้หวันเนี่ยเริ่มจากที่วันที่ 7 พฤศจิกายนทากาอิจิได้พูดถึง วิกฤตที่ไต้หวันอาจเป็นภัยคุกคามต่อความอยู่รอดของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจะใช้กำลังทหารต่อต้านจีนนะ แล้วก็มีคำขู่จากกงสุล จีนประจำโอซาก้าเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนว่าสำหรับหัวที่พุ่งออกมาก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะตัดสับมันทิ้งไปโดยไม่ลังเล คำพูดรุนแรงมากนะครับปฏิกิริยาของญี่ปุ่นก็โต้กลับมาด้วยการยื่นประท้วงต่อจีนอย่างเป็นทางการโดยเจรจาด้วยการวิจารณ์ว่าความเห็นของนายซูไม่เหมาะสมเรียกร้องให้ลบโพสต์ออกไป จาก โพสต์เสีย การเผชิญหน้าการประชุมระหว่างทากิอิจิ กับสีจิ้นผิง ที่เกิดขึ้นเมื่องานเอเปกคราวที่แล้ว เรียกว่ามองทากาอิจิเป็นศัตรู อันดับหนึ่งรองจากชินโซอาเบะเลย การประชุมเป็นทางการเมื่อ 31 ตุลาที่ผ่านมาที่เกาหลีใต้ระหว่างนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ย 30 นาทีเท่านั้นเองนะครับ สั้นเป็นประวัติการณ์เป็นช่วงเวลาแห่งการทูตที่ตกตะลึงมากที่ทากาอิจิ ทำสิ่งที่เรียกว่าไม่น่าเชื่อ หยิบกรณีอ่อนไหวทั้งหมดมาพูด ข้อพิพาทหมู่เกาะเตียวหยู ทะเลจีนตะวันออก การจำกัดส่งออกแร่หายาก การควบคุมตัวพลเมืองญี่ปุ่น เสรีภาพหลักนิติธรรมในฮ่องกง สิทธิเสรีภาพ และสิทธิมนุษยชนในซินเจียง การลักพาตัวพลเมืองญี่ปุ่น โอ้โห เป็นชุด สีจิ้นผิงงงครับ ถึงขนาดสตันเลยครับ และบอกว่าหลังว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนญี่ปุ่นจะกลับคืนสู่เส้นทางที่ถูกต้อง พูดนิดเดียว 30 นาทีในการประชุมแทบจะเป็นญี่ปุ่นพูดซะหมดเลย จีน ไม่พูดอะไร ตอบนิดเดียว หลังจากนั้นในการประชุมเอเปก ทากาอิจิก็ไม่พอใจครับ แค่นั้นเอาไม่พอครับ เอาอีกไปหาตัวแทนไต้หวันและขอถ่ายรูปร่วมมือกับทางตัวแทนของไต้หวัน เพื่อกระชับความร่วมมือ จีนมองสิ่งพวกนี้เป็นการท้าทายจีน และการข้ามเส้นแดง เธอกำลังส่งสัญญาณที่ผิดไปสู่กลุ่มผู้สนับสนุนเอกราชในไต้หวันหรือกลุ่มกบฏนั่นเอง นโยบายการทูตของญี่ปุ่นได้เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงเหมือนกัน หรือคาดอยู่แล้ว ที่จริงแล้วน่าจะคาดอยู่แล้ว เพราะว่าทากาอิจิ เป็นผู้ช่วยอาเบะมาก่อน สะท้อนถึงความในใจของอาเบะได้ชัดเจนมาก เท่านั้นยังไม่พอครับ ทาคาอิจิยังได้แต่งตั้งสิ่งที่เรียกว่าเหยี่ยวเต็มเมือง ก็คือเต็มไปด้วยสายเหยี่ยวนะฮะแต่งตั้งเคชิอิชิคาวะเป็นที่ปรึกษาความมั่นคง คนนี้เป็นตัวแรงตัวร้ายเลยครับในเรื่องการต่อต้านจีน เพื่อจะมีบทบาทสำคัญในการประชุมสุดยอดกับสหรัฐอเมริกา แต่งตั้งมาตาโอนุริอาโนะอดีตนายพลกองกำลังป้องกันตัวเองทางอากาศให้เป็นผู้ช่วยอาวุโสทางด้านกิจการความมั่นคง แห่งชาติ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเจอมาก่อน แต่งตั้งทหารเป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะ มันเป็นสะท้อนถึงความเร่งด่วนในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไต้หวันนี่เองนะ บทวิเคราะห์นี่ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่า ความเชื่อมโยงกับอาเบะเนี่ยทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ทากาอิจิต้องทำนะฮะเป็นจุดยืนชัดเจนของอาเบะ แน่นอนที่เคยวางไว้ในอดีต ความแน่วแน่ของทากาอิจิในการข่มขู่และบังคับ มันแตกต่างกับนายกในอดีตอย่างสิ้นเชิงนะครับ เธอไม่เคยหวั่นไหวต่อประเด็นเรื่องไต้หวันเลยครับ คราวนี้เรามาลองมุมมองในเรื่องของญี่ปุ่นบ้างไหม ญี่ปุ่นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นประเทศหมู่เกาะที่ยาวเหยียดนะฮะความยาวของประเทศรวมทั้งหมดเนี่ยไม่ต่ำกว่า 4-5 พันกิโลเมตรนะครับ แต่มันแคบเรียวเล็กเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนถึง เกาะโยนากุนิสุดท้ายของญี่ปุ่นที่ติดกับไต้หวันห่างไป110กิโลเมตรเนี่ยมันเป็นแนวเกาะที่ น่าจะมีทรัพยากรอะไรมากมายแต่ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะติดกับจีนนี่เองถ้าทำอะไรไปเนี่ย มันอาจจะทำให้ขัดแย้งกับจีนได้โดยเฉพาะการชนกันที่ทะเลตะวันออกก็คือหมู่เกาะเตียวหยูเซงกากุนี่เอง เราอย่าบอกว่าจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนศัตรูกลางธรรมชาตินะ การที่จะเดินเรือ ต่างๆเข้าสู่หมู่เกาะญี่ปุ่นเนี่ย เส้นทางที่สำคัญที่สุดก็คือเส้นทางโยนากุนิเนี่ยแหละครับ ต้องผ่านไต้หวันนะการที่จะผ่านไต้หวันเนี่ย ก็คือว่าไต้หวันถือเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดมากกับญี่ปุ่นเพราะอะไรเพราะการค้าการขายหรือความสัมพันธ์ในอดีตในเรื่อง สายเลือดเอ่ยนะฮะในเรื่องวัฒนธรรมเอ่ยไต้หวันอยู่ในการปกครองของญี่ปุ่น50ปีถ้าคุณเคยไปเที่ยวไต้หวันคุณจะเห็นร่องรอยของญี่ปุ่นเต็มไปหมด ออนเซ็นนะฮะเต็มญี่ปุ่นเต็มของญี่ปุ่นเต็มไต้หวันนะประเพณีวัฒนธรรมออนเซ็น อันที่2คืออาหารนะฮะก็จะมีอาหารญี่ปุ่นมากมายอันที่3คือวัฒนธรรมต่างๆในการทำงานวัฒนธรรมเรื่องสินค้าบริการ โรงแรมมันมีความเป็นญี่ปุ่นสูงมากและไม่พอนะครับ สถานที่ประวัติศาสตร์หลายๆแห่งก็สร้างโดยญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบุกเบิกแผ่นดินในเรื่องของทรัพยากรต่างๆนะฮะทางรถไฟ ก็เป็นของญี่ปุ่นนะแม้กระทั่งชินกันเซ็นเองก็เป็นชินกันเซ็นที่วิ่งเป็นรถไฟความเร็วสูงในเกาะไต้หวันนะ เราจะเห็นสิ่งที่เรียกว่ามุมมองที่เรียกว่าทากาอิจิหนีไม่พ้นแล้วครับถ้าจะมีอำนาจในแปซิฟิกหรือจะเป็นมหาอำนาจเนี่ย เขาต้องชนกับจีนแน่นอนและนโยบายของอาเบะก็คือสร้างกองทัพ แล้วทำให้ตัวเองฟื้นกลับมาเป็นมหาอำนาจให้ได้ นี่เป็นความฝันครับ ในความเป็นจริงนี่ยากมากเพราะอะไรเพราะล่าสุดก็คือเรื่องเกี่ยวกับเงินเยนครับ เราอยากจะวิเคราะห์เรื่องหลังนิดนึงว่าการที่จะเป็นมหาอำนาจให้ได้เนี่ยไม่ใช่เป็นปัญหาเกี่ยวกับอาวุธหรือทหารมันเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ นะฮะปัญหาเรื่องพลังงานปัญหาเรื่องความมั่นคงทางอาหารครับฉะนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีทหารหรือมีอาวุธที่ดีจะสามารถเอาชนะสงครามได้สงครามขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจครับ เรามามองสิ่งที่เรียกว่า เศรษฐกิจญี่ปุ่นนิดหนึ่งนะครับว่าวันที่22ตุลาเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ชื่อว่าคาตายาม่าซึซึกินะฮะก็ได้พูดถึงเรื่องแนวโน้มเงินเยนอ่อนค่าไปเรื่อยๆและมีแนวโน้มจะอ่อนค่าไปจนไม่มีที่สิ้นสุดหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายของธนาคาร กลางหรือ BOJ ของญี่ปุ่นครับว่า จะวางแผนยังไงนะฮะการที่รัฐมนตรีกระทรวงการคลังต้องคุยกับทางธนาคารกลาง BOJ ให้ชัดเจนว่าจะดำเนินนโยบายเรื่องเงินเยนเรื่องอัตราดอกเบี้ยอย่างไร เรามามองนิดหนึ่งนะฮะว่า นโยบายรัฐบาลญี่ปุ่น นโยบายการเงินนโยบายการคลังของญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มต้นด้วย สิ่งที่เรียกว่าการรัดเข็มขัด รัฐบาลญี่ปุ่นต้องรัดเข็มขัดอย่างเต็มที่ครับเพราะว่าการที่ประเทศ มีรายได้ไม่พอกับรายจ่ายคือกู้เงินตลอดเวลาเนี่ยจะอยู่รอดได้ยังไงการขึ้นภาษีตลอดเวลาจาก 3% เป็น 5% จาก 5% เป็น 7% จาก 7% เป็น 10% ตอนนี้ภาษีแวตอยู่ที่ 10% นะขึ้นมาตลอดเวลานะ ตอนนี้ไม่รู้จะขึ้นอีกหรือเปล่านะคนญี่ปุ่นจะทนไหวหรือถ้าดอกเบี้ยขึ้นภาษีก็ขึ้นนะฮะ ตอนนี้ นายกหญิงญี่ปุ่น ซานาเอะก็เลยพิจารณาว่าจะแสดงให้เห็นว่าจะลดเข็มขัดได้อย่างไรโดยการลดเงินเดือนครับ ข้าราชการต้องลดเงินเดือนสมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีต้องลดเงินเดือนครับตอนนี้นายกรัฐมนตรีมีเงินเดือนอยู่ที่ 514,000 บาท รัฐมนตรีอยู่ที่ 272,000 บาทและมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเยอะแยะมากมายครับก็พูดง่ายๆว่ามีค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าตำแหน่งค่าเลี้ยงค่าอะไรกันนะทุกคนต้องลดลงไป 30% นะ ซึ่งเป็นสัญญาณหรือสัญลักษณ์ที่ดีครับว่าญี่ปุ่นจะต้องลดค่าใช้จ่ายให้ได้รายจ่ายรัฐบาลต้องลดลงให้เท่ากับรายได้ให้ได้ไม่ใช่กู้เงินตลอดเวลาตอนนี้หนี้สิน 260% ของ GDP เนี่ยมันจะทนไม่ไหวระเบิดอยู่แล้ว แผนการของไทกิจินี่ถือว่าเป็นการแสดงถึงความจริงแล้วก็ทำให้มีคนบอกว่าเป็นนโยบายที่ยอดเยี่ยม แสดงความเต็มใจของนายกรัฐมนตรีที่จะดำเนินการปฏิรูปมันเป็นสัญลักษณ์ครับโดยเฉพาะนายฟูเนเทเกะฟูจิตะ ผู้นำร่วมพรรคฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่าเป็นนโยบายที่ยอดเยี่ยม ผมเห็นด้วยครับรัฐบาลไทยน่าจะทำด้วยนะครับลดค่าใช้จ่ายโดยการลดเงินเดือนตัวเองก่อนนะ ถึงจะแสดงถึงความจริงใจ เป็นนโยบายที่ดีแต่ว่ามันต้องมีนโยบายอีกมากมายนะเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าอยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญคือสงครามต้องไม่เกิดนะถ้าสงครามเกิดทุกอย่างก็สิ้นชาติจบสิ้นแน่นะเพราะว่านายชิเกรุอิชิบะอดีตนายกรัฐมนตรีได้ออกมากล่าวว่า ญี่ปุ่นนำอาหารเข้า 60% นำพลังงานเข้า 95% เรามีความเสี่ยงสูงมากที่จะถูกปิดกั้น blockade โดยการไม่ให้เดินเรือผ่านทะเลจีนใต้ ช่องแคบไต้หวัน เราก็เดี้ยงแล้วญี่ปุ่นมีน้ำมัน สำรองพลังงานสำรองมีอาหารสำรองไม่กี่สัปดาห์เองอาจจะอยู่ไม่ถึง3เดือนด้วยซ้ำไปนะ อย่าคิดว่าตัวเองมีกำลังทางเรือใหญ่จะสามารถรบกับจีนได้จีนใหญ่กว่าหลายเท่านะฮะ เศรษฐกิจจีนก็ใหญ่กว่าญี่ปุ่นตั้ง4เท่านะระบบโลจิสติกที่จีนควบคุมอยู่ระบบ supply chain ที่จีนควบคุมได้หายากอยู่ แค่หยุดส่งแค่2เดือนให้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็เดี้ยงแล้วอิทธิพลของจีนตัวนี้มันหนักหนาสาหัสมาก1อิทธิพลทางทะเล2อิทธิพลทางเส้นทางเดินเรืออิทธิพลทางด้านเรื่องกับอุตสาหกรรม supply chain การควบคุมแร่หายากนะฮะ ฉะนั้นคำถามสุดท้าย คือญี่ปุ่นควรจะเลือกเส้นทางไหน 1. เส้นทางก้าวร้าวแข็งก้าวเพิ่มกำลังทหารยืนหยัดพันธมิตร เดิมคือสหรัฐจะต้องรักกัน แสดงความกล้าหาญหยุดยั้งจีนมาเป็นลูกสมุนสหรัฐในการต่อต้านจีนเป็นสงครามตัวแทนกับสหรัฐเพื่อต่อต้านจีน นี่คือเส้นทางแข็งก้าวที่โง่เง่ามาก มีแต่เสียกับเสีย เส้นทางถอยอันนี้ชิเกรุอิชิบะแนะนำว่าเราควรลดบทบาททางทหารให้ระยะสั้นหันมาทุ่มเทความสามารถในการ หารายได้หาทรัพยากรพลังงานตัวเอง ส่งเสริมการผลิตอาหารภายในประเทศทำให้ประเทศแข็งแกร่งก่อนอย่ามองว่าตัวเองจะสู้จีนสู้ไม่ได้แน่นอนอิชิบะยังย้ำว่าญี่ปุ่นต้องมีกลยุทธ์ใหม่ๆในการกระจายแหล่งพลังงานและสร้างความร่วมมือหลากหลายในประเทศอื่นในภูมิภาค เราไม่สามารถจะสู้กับจีนได้เราไม่ใช่เบี้ยของสหรัฐเราไม่ใช่เกมของสหรัฐที่จะไปช่วยสหรัฐเป็นตัวแทนในการสู้กับจีน อันนี้คือสิ่งที่อิชิบะบอกว่าญี่ปุ่นกำลังจะล่มสลายถ้าสู้กับจีนนะครับญี่ปุ่นถดถอยแต่ว่าการถดถอยอย่างค่อยๆถดถอยคือการชะลอตัวทางเศรษฐกิจเป็นผลจากการที่ญี่ปุ่น เผชิญทศวรรษที่สูญหาย สัญญาณมันบอกว่าญี่ปุ่นจะกลับมารุ่งเรืองอีกได้ หรือเปล่ามีหลายๆตัวที่บอกเราว่าไม่มีทาง 1. อัตราการเกิดต่ำ 2. มีแต่ประชากรอายุยืนสูงวัยมากที่สุดในโลกกำลังแรงงานไม่มีกำลังซื้อลดลงการผลิตลดลงภาระทางการคลังในการดูแลคนแก่นะ GDP ต่ำลงหนี้สาธารณะเมื่อขึ้นถึง 250% ของ GDP นะฮะแล้วยังมีปัญหาเรื่องการถูกแซงหน้าทางเทคโนโลยีต่างๆการสามารถในการแข่งขันเวทีโลกลดลงผมฟังแล้วมัน น่าหนักใจมากว่าญี่ปุ่นมันจะมีอะไรเนี่ย แต่รัฐบาลมีหน้าที่แก้ไขครับรัฐบาลมีหน้าที่ทำให้ดีขึ้นโดยนโยบายครับ ทีนั้น วิธีแก้ไขของทากาอิจิ ก็คือ ต้องปรับโครงสร้างแรงงานใหม่เปลี่ยนวิธีระบบการบริหารงานใหม่เช่นเลิกการจ้างงานตลอดชีวิตส่งเสริมให้มีลูกมากขึ้นนะฮะเปลี่ยนแปลงค่านิยมใหม่ๆให้ผู้หญิงมาทำงานมากขึ้นรับแรงงานต่างชาติให้มากขึ้นปรับปรุงนโยบายการคลังหนี้สาธารณะโดยการลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้นะครับทุกอย่างพวกนี้มันก็ทำได้นะครับถ้าทำอย่างจริงจังแต่ญี่ปุ่นไม่ได้ทำมาตลอด30 ปีปล่อยให้คาราคาซังโดยดอกเบี้ย 0% ใช้นโยบายตัวนี้เป็นนโยบายหลักทำงานให้ ระบบญี่ปุ่นมันชะงักงานอยู่เนี้ยโดยใช้ระบบที่เรียกว่าไม่มี ดอกเบี้ย สิ่ง ที่จะต้องทำต่อไปคือการปรับปรุงระบบเทคโนโลยี ทำยังไงจะให้ญี่ปุ่นกลับมาเป็นเจ้าเทคโนโลยีได้เนี่ยเป็นสิ่งที่นโยบายทากาอิจิจะต้องทำซึ่งจุดเริ่มต้นก็คือเรื่องชิป สงครามชิปโลกเนี่ยจริงๆแล้วญี่ปุ่นมีศักยภาพสูงมากในเรื่องชิปในอดีตนะครับในปี 1990 เนี่ย 50% ของชิปทั่วโลกผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับคู่แข่งใหม่ๆเช่นเกาหลีใต้ไต้หวันเนี่ยเพิ่งมานะครับเกาหลีใต้เนี่ยเพิ่งตีตลาด Memory Chip นะฮะไต้หวันเพิ่งตีตลาด Foundry Model มาไม่นานนี้เองนะครับ20 ปีนี้ไม่เองนะผลกระทบก็คืออุตสาหกรรมชิปญี่ปุ่นก็อยู่ในขาลงตลอดเพราะเกาหลีใต้กับไต้หวันนี่แหละครับมาแย่งงานทำให้บริษัทต่างๆก็เลยไปสร้างโรงงานในเกาหลีใต้ไปสร้างโรงงานในไต้หวันนะฮะฐานการผลิต ก็เลยย้ายศูนย์กลางจากญี่ปุ่นไปอยู่ที่ไต้หวันและจีนและก็เกาหลีใต้นะฮะ ส่วนแบ่งการตลาดของชิปญี่ปุ่นก็เหลือแค่ 10% อันนี้คือเห็นชัดเจนมากว่าญี่ปุ่นโดนแย่งงานแย่งเทคโนโลยีไปใน 20 ปีที่ผ่านมานี่เองกลยุทธ์ใหม่ของญี่ปุ่นก็คือต้องหารายได้หาเทคโนโลยีใหม่ จากอุตสาหกรรมชิปนี่แหละครับ ทำยังไง ในการที่จะ upstream ขึ้นมาเป็นลักษณะของอุตสาหกรรมต้นน้ำให้อยู่ในมือของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นยังคงแข็งแกร่งในส่วนของ upstream นะครับเพราะว่าการผลิตชิปโลกเนี่ยหรือผลิตขั้นสูงเนี่ยมันต้องอาศัยอุตสาหกรรม upstream มาเป็นหลักการที่ญี่ปุ่นมีความเข้มแข็งในอุตสาหกรรม upstream เนี่ยหรือต้นน้ำเนี่ยทำให้ญี่ปุ่นสามารถจะเข้าไปในอุตสาหกรรมชิปได้อย่าง มั่นคงครับการอัดฉีดเงินและเชิญชวนให้ TSMC ซึ่งเป็นโมเดล Five Die Model เนี่ยมาตั้งโรงงานที่คุมาโมโตะที่ญี่ปุ่น สำเร็จเรียบร้อยแล้วการสนับสนุนอุตสาหกรรมภายในประเทศเช่นบริษัท Rapidus แล้วก็ เคียวเซนะฮะ ก็สามารถทำให้ ญี่ปุ่นมีอุตสาหกรรมต้นน้ำที่เกี่ยวกับชิปนะฮะกลยุทธ์ในการลงทุนโดยใช้อำนาจของกองทุนที่เรียกว่า Japan Investment Corp หรือ JIC เนี่ยไปการซื้อบริษัทต้นน้ำต่างๆคืนมาบริษัทหลายบริษัทที่เป็นบริษัทต้นน้ำเช่นเกี่ยวกับวัสดุชื่อ JSR เกี่ยวกับ แผ่นเวเฟอร์ก็คือ Sumo นะเกี่ยวกับเครื่องมือก็คือ Laser Tech นะฮะและเกี่ยวกับ บรรจุภัณฑ์ก็คือ Shinko Com นะครับ ก็เป็นอุตสาหกรรมที่ญี่ปุ่นซื้อคืนมาหรือเป็นอุตสาหกรรมเบื้องหลังญี่ปุ่นที่สามารถจะเป็นอุตสาหกรรมต้นน้ำได้นะฮะกลยุทธ์ของญี่ปุ่นวันนี้ ก็คือต้องสร้าง supply chain ของตัวเองนะฮะแล้วก็เป็นผู้ผลิตชิปติดอันดับโลกนะฮะแต่คงไม่สามารถเอาชนะ TSMC ได้หรอกครับแต่ว่ายุทธวิธีของญี่ปุ่นคือสร้างอิทธิพลที่สูงสุดในอุตสาหกรรมชิปโลกโดยควบคุมทุกข้อต่อที่สำคัญของอุตสาหกรรม supply chain ต้นน้ำคือความหมายคือเข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมชิปให้มากกว่านี้โดยคุมสถานการณ์ว่าเอาทุกอย่างเลยนะ TSMC อาจจะเป็นเจ้าโลกในเรื่องนี้แต่ TSMC ก็ต้องอาศัยญี่ปุ่นในการทำงานและอย่าลืมว่า TSMC คือไต้หวันนี่แหละครับคือเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมญี่ปุ่นต้อง support ไต้หวันเพราะไต้หวัน มีพระคุ้มครองคือ TSMC TSMC ก็เป็นเหมือนกับพระคุ้มครองให้กับญี่ปุ่นเหมือนกันในอุตสาหกรรมชิปถ้าขาด TSMC ไปอุตสาหกรรมชิปในญี่ปุ่นก็ล่มสลายเหมือนกันนะผลลัพธ์คือการสร้างความมั่นคงในเศรษฐกิจของตัวเองโดยใช้อำนาจในการต่อรองในการเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของโลกโดยอยู่ที่อุตสาหกรรมต้นน้ำเลยแล้วเอา TSMC เนี่ยมาเป็นข้อต่ออันหนึ่งในการทำอุตสาหกรรมชิปโลกโดยญี่ปุ่นมีทุกข้อต่อใน supply chain upstream ของอุตสาหกรรมชิปนี่แหละครับ คือแผนการและนโยบายของทากาอิจิอีกเรื่องหนึ่งครับที่สำคัญคือเรื่องการเงินตอนนี้อุตสาหกรรมการผลิตญี่ปุ่นมีอาจจะมีหลากหลายมากมายที่สามารถสู้ได้แต่สิ่งที่อยู่ในเบื้องหลังทั้งหมดคืออุตสาหกรรมที่เรียกว่าอุตสาหกรรมการเงินโลกที่ญี่ปุ่นจะต้องต่อสู้ต่อไป เพราะเหตุผลก็คือเงินเยนมีปัญหาครับภาระดอกเบี้ยครับที่พุ่งสูงขึ้นแล้วก็เหตุผลอีกอย่างหนึ่งคืออัตราตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นเป็นสิ่งสำคัญครับที่จะทำให้ญี่ปุ่นอยู่รอดฉะนั้นการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลไปที่ 2.75% ซึ่งเป็นระดับที่สูงสุดในประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นตัวเลขที่ทำลายระบบสมดุลของเงินญี่ปุ่นตลอด 30 ปีที่ผ่านมาที่เคยพูดว่าญี่ปุ่นได้ยุติยุคของอัตราดอกเบี้ยศูนย์แล้วมันเป็นฐานสำคัญมากของโลกเพราะว่าเหตุผลคือการที่ญี่ปุ่นไม่มีดอกเบี้ยเนี่ยทำให้คนทั้งโลกเนี่ยอาศัยเงินเยนญี่ปุ่นครับในการลงทุนโดยไม่เสียดอกเบี้ย ญี่ปุ่นมีหนี้สาธารณะมากมายที่ไม่เสียดอกเบี้ยนะฮะ การที่อัตราดอกเบี้ยเท่ากับศูนย์มาตั้งหลายทศวรรษเนี่ยทำให้การจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายมันเป็นไปด้วยง่ายแต่ว่าถ้าเกิดว่าอัตราดอกเบี้ยกลายเป็น 2.75% เนี่ยถามว่าภาระดอกเบี้ยจะพุ่งสูงขึ้นจาก 162,000 ดอลลาร์เป็น 280,000 ล้านดอลลาร์ภายในเวลา 10 ปีก็หมายความว่าอนาคตรายจ่าย 38% ของงบประมาณญี่ปุ่นคือดอกเบี้ย แล้วมันจะทนได้ยังไงแล้วมันจะเอาเงินที่ไหนมาใช้รายได้หายไปหมดเลยการจ่ายดอกเบี้ยตายแน่ๆนะครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นผลกระทบนี่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราจะต้องแก้ไขอย่างไรดีนักลงทุนทั่วโลกก็เลยตื่นตระหนกกับวิกฤตหนี้ของญี่ปุ่นซึ่งญี่ปุ่นถือครองทรัพย์สินทั่วโลกอยู่ 3.2 ล้านล้านดอลลาร์ซึ่งในนั้นรวมพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอยู่ 1.13 ล้านดอลลาร์เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของสหรัฐสิ่งที่ญี่ปุ่นต้องทำคือนำทรัพย์สินจากต่างประเทศที่เป็นของญี่ปุ่น แปลงมาเป็นเงินเยน เพื่อจะทำให้ หนี้สินลดลง หรือการเพิ่มอัตรา ดอกเบี้ยให้ เงินเยนมันแข็งขึ้นหรือพิมพ์พันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นออกมาเพิ่ม เพื่อจะให้มันเงินมันเฟ้อคุณต้องเลือกทางใดทางหนึ่งโอ้โหมันสับสนมาก แล้ว BOJ กับรัฐบาลญี่ปุ่นที่เรียกว่ารัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนี่ยเขาต้องคุยกันครับว่า นโยบายรัฐบาลเป็นยังไงนโยบายรัฐบาลต้องการอะไรนะครับนักลงทุนชาวญี่ปุ่นซื้อสินทรัพย์ต่างประเทศเพราะพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นให้ผลตอบแทนศูนย์ก็ความหมายคือมีเงินเหลือทำไงไปซื้อพันธบัตรก็ 0% ซื้อไปทำไมก็เลยไปลงทุนต่างประเทศ พอลงทุนต่างประเทศเยอะ สินทรัพย์ก็อยู่ในต่างประเทศถึง 3.2 ล้านล้านดอลลาร์พอตอนนี้ดอกเบี้ยมันขึ้นเขาก็ต้องเอาเงินกลับเพื่อจะเอามาให้มัน security อยู่ที่ประเทศดีกว่าก็คือเอาเงินกลับจากต่างประเทศมาลงทุนในประเทศตัวเองโดยไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลที่ 2.75% ดีกว่าไปเสี่ยงเอาต่างประเทศฉะนั้นเงินมันจะไหลกลับครับพอเงินไหลกลับปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นเงินเยนก็อ่อนสิครับเพราะมีแต่คนต้องการเงินเยนไงมันต้องไหลกลับต้องแปลเป็นเงินเยนไงเงินเยนก็เลยอ่อนค่าไปเรื่อยๆแล้วประกอบกับ BOJ เนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ย นะเงินมันก็แข็งสิครับถ้าขึ้นดอกเบี้ยเงินก็แข็งไง มันก็เลยดูแล้วมันก็เลยยังซับซ้อนสับสนอยู่ว่าแล้วตกลงเงินมันจะอ่อนหรือเงินจะแข็งเพราะการที่มีเยน carry trade เนี่ย ซึ่งมีขนาดมหึมาถึง 1.2 ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญที่ เขาเอาเงินเยนเนี่ย 1.2 ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยกู้จากในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแล้วเอาไปจ่ายที่ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเพราะมันการดึงเงินจากตลาดหุ้นสหรัฐกลับมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเงินเยนอ่อนค่าอันที่1อันที่2เงินที่อยู่ในสหรัฐก็จะหายไปเป็นล้านล้านอ่ะพอมันหายไปปุ๊บมันก็หมายความว่าต้องมีการเทขายหุ้นไงหุ้นก็ตกไง อันนี้สินทรัพย์ต่างๆที่พูดถึงเนี่ยมันไม่ว่าเป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐไม่ว่าจะเป็น หุ้นในตลาดหรือแม้กระทั่งการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะฮะการซื้อหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ย มันเป็นสถานการณ์ที่ล่อแหลมมากที่เงินเยนจะผันผวนอย่างยิ่งนะมันจะขึ้นๆลงๆนะตามจังหวะของมันนะฮะดอกเบี้ยสูงขึ้นเงินเยนแข็งค่าขึ้นต้นทุนการกู้ยืมเพิ่มขึ้นมูลค่าลงทุนในเยนลดลงการขายบังคับขายเปิดสาธารณะมากมายเรามาสรุปกันเลยนะครับว่ามันมีความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้3ประการ ที่เราจะต้องพูดว่า อันที่1ที่มีผลกระทบแน่ๆคือส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐกับพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยมีความแตกต่างกันเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่ 3.5% จะเหลือแค่ 2.4% ใน 6 เดือนข้างหน้า ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการลดไป 2% เนี่ยจะทำให้เกิดเงินทุนญี่ปุ่นปุ๊บไหลกลับมาในญี่ปุ่นครับ มันจะทำให้ต้นทุนการกู้ยืมในสหรัฐสูงขึ้นนะฮะแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐมีการเทขายมากขึ้น นะฮะนี่คือสิ่งที่ไม่สามารถหยุดได้ มันจะเป็นไปอย่างรุนแรง มันเหมือนมี แรงดึงดูดครับ อัตราดอกเบี้ยที่ต่างกันเนี่ยมันมีแรงดูดมหาศาลเลยครับ มันสามารถทำให้มีความพลิกผันอย่างรุนแรงในการที่กระแสเงินจะดูดกลับเข้ามาในญี่ปุ่น ประการที่2ครับ วันที่ 18 ธันวาคม 2025 ธนาคาร BOJ จะมีการประกาศลดดอกเบี้ยหรือขึ้นดอกเบี้ยเป็นเรื่องใหญ่ มีโอกาส 50% จะขึ้นดอกเบี้ย มีโอกาส 50% จะลดดอกเบี้ย ไม่มีใครคาดเดาได้ครับว่าหากมีการขึ้นดอกเบี้ยเงินเยนจะแข็งค่าขึ้นทันที หากมีลดดอกเบี้ยเงินเยนจะอ่อนลงมาทันที มันจะอ่อนหรือมันจะแข็งอะใครจะไปคาดเดาได้ถ้าคาดเดาได้ก็รวยแล้วครับเขาถึงบอกว่า 50% นะครับ โอกาสครึ่งๆนะครับ ฉะนั้นถ้ามีการขึ้นดอกเบี้ยคนจะขาดทุนมหาศาลใน 6% ในการที่ทำเยน carry trade ก็ไปลุ้นเอาครับว่าวันที่ 18 ธันวาเนี่ยที่จะถึงเนี่ยธนาคาร BOJ จะลดหรือขึ้นดอกเบี้ย มันมีผลกระทบ มีการบังคับขายสินทรัพย์ทั่วโลกเพื่อเอาเงินเยนคืนมา เพราะดอกเบี้ยมันขึ้นเนี่ย คุณคิดว่าอำนาจของดอกเบี้ยขึ้นลงมันมหาศาลแค่ไหนประการที่3ครับ ญี่ปุ่นไม่สามารถใช้นโยบายเก่าอีกได้แล้วคือนโยบายพิมพ์เงินเพื่อหนีปัญหาได้อีกต่อไปคือญี่ปุ่นไม่มีโอกาสไม่มีสิทธิ์ไม่มีนโยบาย ที่จะทำได้แล้วในเรื่องของการพิมพ์เงินเพิ่มเหมือนที่เคยทำในอดีตเพราะเงินเฟ้อญี่ปุ่นมันมากมายมหาศาล 6.2% เนี่ยถือว่าสูงมากนะฮะ ฉะนั้นเป้าหมายการที่เงินเฟ้อสูงมากก็หมายความว่าห้ามพิมพ์เงินออกมาเพิ่มการพิมพ์เงินเพิ่มเติมจะทำให้เงินเยนอ่อนค่าอย่างรวดเร็ว หายนะจะเกิดขึ้นการนำเข้าจะทำให้เงินเฟ้อมหาศาลเพราะค่าเงินเยนอ่อน ราคาสินค้าก็เพิ่มเงินก็เฟ้อไงครับญี่ปุ่นติดกับดักที่หนีไม่พ้นระหว่างวิกฤตค่าเงินแล้วก็วิกฤตหนี้สาธารณะวิกฤตการคลังวิกฤตการเงินมันเหมือนเรือเนี่ยลอยลำอยู่เนาะแล้วมีสมอเรือเนาะคอยค้ำไว้ไม่ให้มันกระดิกไปไหนโดยนโยบายดอกเบี้ย 0% ตอนนี้ไอ้สมอเรือเนี่ยโดนถอนออกมาหมายความว่าเรือจะแกว่งไปแกว่งมาแกว่งมาแกว่งไปเพราะไม่สามารถใช้นโยบายดอกเบี้ย 0% เรือจะแกว่งไปแกว่งมาขึ้นดอกเบี้ยก็ไปลงดอกเบี้ยก็ไปสมอเรือได้ถูกดึงออกมาแล้วสมอเรือนั่นคือดอกเบี้ย 0% ไม่มีแล้วไม่ทำนโยบายแบบนี้อีกแล้วถ้าทำต่อไปประเทศล้มละลายแน่ฉะนั้นเงินเยนจะเป็นแหล่งเงินทุนต้นทุนต่ำของโลกไม่ได้อีกแล้วไม่มีแล้วเยน carry trade สมมติฐานเนี่ยทำให้นโยบายของญี่ปุ่นได้เปลี่ยนแปลงไป ชั่วกาลนาน ดอกเบี้ย 0% คือหายนะครับเพราะมันตรึงให้เรือญี่ปุ่นไม่ไปไหนขึ้นอยู่กับนโยบายดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาลญี่ปุ่นว่าจะรบกับจีนเปล่าจะไปแทรกแซงการเมืองภายในของจีนหรือเปล่าจะไปเป็นลูกสมุนสหรัฐทำตามนโยบายของทรัมป์หรือเปล่าตัวนี้จะเป็นตัวทำให้เรือของญี่ปุ่นเคลื่อนไปข้างหน้าหรือเรือของญี่ปุ่นเคลื่อนไปข้างหลัง นี่คือสิ่งที่เรียกว่าสมอเรือได้ ถอนออกมาแล้ว ติดตามต่อไปครับนโยบายรัฐบาลญี่ปุ่นจะเป็นอย่างไรมันจะหวือหวา วุ่นวายสับสนหรือญี่ปุ่นจะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าล้มละลายเพราะจ่ายดอกเบี้ยไม่ไหวครับขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร